วันแรกจะมาวันนี้จะไม่เปลี่ยนเล
Charlie support you.
ย แบบนี้จะไม่ให้รักได้ยังไง แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
อย่าใช้คำว่าบ่นเก่งพวกคุณใช้คำได้เบาเกินไป
ใครจะมองให้ผมครั้งแล้ว
<laughs> ดูถูกมาก
แฟนผมน่ารัก
พวกคุณดูถูกมาก
เกินไปครับ
พวกคุณใช้คำว่า
เจอแบบนี้ก็ตายดีครับคนอะไรไม่รู้
บ่นเก่ง <laughs> พวกคุณใช้คำเบาเกินไปพวกคุณดูถูกมาก
อยากเก็บด้วยทุกวันเล
พวกคุณใช้คำเบาเกินไป
ย เธออย่าแกล้งได้เปล่า
ขอบคุณค่ะ Thank you ทุกคน
ขอต่อยทีนึงได้ไหม ขอกัดคำหนึ่งก็ได้
Wow. Soft power,
โคตรชอบเลย
high power.
เมื่อกี้ตักซอสแบบเนี้ย
งำงำ
ตักแบบเนี้ย บอกไม่เอาซอส
I love you, Gamin.
ไอ้เต้า
T
แฟนผมน่ารัก
T T
จังเลยครับ
T
เจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
T T. Thank you, T T.
ใครจะมอง
มีหน่วยงานไหนมึงส่งมาช่วยผมได้บ้างปะ ให้ผมชอบว่ะ
Oh.
บนต่อหน้าเลย ขอร้องใครอย่าไปแปลนะผมบอกตอนนี้แล้วถ้าพวกคุณใจอ่ะ คุณไม่ต้องไปแปลนะถ้าเขาไม่ได้ไปตามหาเฮ้ย ไม่ต้องไปปงในดิสของ Discord อ่ะไม่ต้องไปแปลเข้าใจป่ะเออไม่รู้จะแปลไปทำไมนะเพื่อนเข้าใจป่ะ
ไม่เข้าใจ
เออให้ผมได้บ่นบ้างเข้าใจป่ะใครแปลตกนรกเออ Hey
Why?
I tell your friend today you very น่ารักน่ารัก
Me?
Yeah today วันนี้ you very very น่ารักเลย
I'm everyday 나라.
Yeah ใครอย่าไปแปลนะเว้ยให้บอกไว้ก่อนเออ
찰리,
ครับ
찰리, 찰리,
อย่า
찰리, please, please here.
เอออย่าไปแปลนะเว้ยให้ผมได้มีช่วงเวลาบ่นบ้างเฮ้ย
찰리,
ยับ
here. Okay. <laughs> かわいい。Sorry.
หนังปากกูโอ้โห
Charlie, you, there, your girlfriend.
You girlfriend อะไร girlfriend นี่ your girlfriend ฮะ
<laughs> There.
You are my girlfriend.
이거
You don't want me boyfriend yeah
Me boyfriend?
I don't want me เป็น boyfriend นะ but you are my girlfriend, you know.
Okay.
You remember you my boyfriend girlfriend.
Okay.
If I think คนเดียวก็โอเค What อะไรวะเนี่ย
<laughs> No. Small size? Small size?
ถึงคุณจะยังไม่ ตอบรับคิดอะไรผม
Charlie.
แต่ผมอะ
<laughs> Okay.
คิดไปไกลแล้วรู้แล้วเออ
Okay. Small size? Okay. Oh, good. Okay. Oh.
ฟีดให้เตะบอลเข้ากอ วอร์ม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 
Yes, we soccer.
เฮ้ย
We like you. Charlie, do you.
เฮ้ย
Be back, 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 back.
เฮ้ย
Why? Back, Charlie. Charlie.
And กามิน Hey, wait. I'm stronger.
ผมผ่านสนามบอลมานักต่อนัก ไม่มีสนามไหนที่ผมเคยเกรงกลัว กีฬาฟุตบอล มันอยู่ในสายเลือดของผม
찰리, 가민, 지가민, 지, 가민.